ต่อไปครอบครัวนี้จะมีใครคบหัวถามหน่อย ด่าเขาทุกคนเพื่อนคนเดียวที่เดินผ่านหน้าบ้านยังแวะคุย ยังพูดถึง คือคุณแม่ช่างวาแต่ยายสมควรไปขู่เขา แต่ยายสมควรไปขู่เขา เอาอะไรคิดคะ เอาตาปลาข้างไหน ตาปลาที่โป้งตีนข้างไหนคิดยายสมควร เขามีหลักฐานทุกอย่างว่าคุณไปขู่อะไรเขา คิดดูให้ดีๆ เรื่องนี้ จบได้ไม่ยาก แต่ถ้าคุณขู่ชาวบ้าน คุณเริ่มก่อน คุณแม่ช่างวาไม่เหมือนแม่บางคนที่ปล่อยให้ลูกด่าพี่สาวด่าคนนู้นด่าคนนี้ เพื่อจะมีเงินหาแดก มาซื้อปิ้งย่างมากินจิ้มจุ่ม แค่นั้น แต่คุณแม่ช่างวา เขามีความเป็นแม่มึงด่าลูกกู อย่าคิดมาขู่กู เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มึงจะด่ากูอะไรกันยังไงกูไม่ว่าค่ะ แต่เรื่องนี้กูไม่ปล่อยสมควรอีสัตว์สมควรอีสารเลวสมควรอีชิบหายสมควรดิฉันไม่ได้ด่านะคะแต่ดิฉันด่าผู้หญิงแก่คนหนึ่งอีชาติชั่วอีสารเลวอี ไม่รู้จะเรียกอะไรดีอีเดรัจฉาน อีผู้หญิงแก่ๆที่ไปข่มขู่คุณยายกองดิฉันด่าคนนั้นค่ะถ้าคุณบอกว่าดิฉันด่ายายสมควรแปลว่าพวกคุณยอมรับว่าคนที่ไปข่มขู่คุณยายกองคือยายสมควรสิคะ ฉันด่าอีชาติชั่วอีสารเลวที่ไปข่มขู่คุณยายกอง ไม่ได้ออกชื่อว่าอีสมควรอีสัตว์ไม่ได้ออกชื่อว่าอีสมควรอีสัตว์อีเชี่ยอีชาติหมาไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะ ไม่ได้ออกชื่อว่าอีสมควรอีสัตว์อีเชี่ยอีชาติหมาไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะ แต่ยายสมควรไปขู่เขา แต่ยายสมควรไปขู่เขา
นะ ถ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้มีการศึกษา ควรมีความละอายใจควรมีความละอายนะคุณรู้จักคำว่าละอายไหมคะ